สวัสดีครับ อ่ามาพบกับรุ่น S Cab นะครับ เอ่อหัวเดี่ยวนะครับผม ตัวนี้ยังใช้เครื่องตัวเดิมนะครับยังใช้เครื่องตัวเดิม เอ่อเครื่อง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูภายในครับ ภายในเราให้เป็นเบาะหนังนะครับผมเนี่ยเป็นเบาะหนังเลยนะครับ อ่า แล้วก็กุญแจนะครับ รีโมทนะครับ ว้าว รีโมทนะครับ หน้าจงหน้าจอ หก speed นะครับ หก speed เหมือนเดิม อ่า มาที่กระจกหูช้างนะครับ อ่าสามารถปรับรัศมี ได้นะครับ ตรงนี้มีสวิตช์ปรับได้นะครับ ปรับรัศมีของตัวกระจกมองข้างได้นะครับ จุดเด่นก็คือจะมี อ่าบันไดขึ้นตรงนี้เลยนะครับ บันไดขึ้นตรงนี้ให้เลย นะ ไว้ใช้ขน ไว้ใช้งานได้นะครับ นะครับรหัส เอส แอล ฝากระบะท้ายเปิดอย่างนี้นะครับ นี่ ใส่ตู้นะครับ ใส่ท่อ ได้นะครับ